เองค่ะทุกคนจีว <laughs> ันนะ ก่อนจะไปถึงร้านที่เราจะกินอะเดี๋ยวน่าจะพาทุกคนไปที่โรงแรมก่อนเนาะโอเคไป <laughs> <c oughs> Do you wanna know ตอนนี้เ,เรามาอยู่โรงแรมนะคะชื่อโรงแรมลาย,ยาค่ะก็สวยมากเดี๋ยวยังไม่เห็นคห้องโองแรมทุกคนเดี๋ยวตามไปดูห้องกันเพื่อนๆจะรัก็ิกินกันนะคะค่านาะคุณคะมันแยกห้องกันใช่ไหมห้องสุขลักษณะจีอ่ตรงนี้ แล้วก็ห้อง <S <S อาบ,บน้ถสุขลักษณะแล้วก็อันนี้ห้องอาบน,น้มีชาวเวอร์แล้วก็มีอ่างอ่างอาบน้ําแล้วก็จะดูเป็นโซนดูข้างนอกได้ด้วยค่ะทุกคนแล้วก็อ่างล้างหน้าจะอยู่ข้างนอกเนาะอยากให้ดูตรงที่มันประดิษฐ์ก็คือนี่เลยโรมเช็ดเท้าเขาจะเป็นแบบเนี้ยทุกคนมา Yeah, ค่ะวิวห้องเรามีวิวภูเก็ตนะคะมีข้างนอกแล้วคนเราเปิดได้แล้วนะคะท่านจาวิว View สวยมากเป็นเราอยู่บนภูเขาวิวสวยมากที่ภูเก็ตวันนี้ของเราเราก็จะใส่ด้วยพายคาดผมสีฟ้าแล้วก็เสื้อนะคะ เป็นเสื้อคอปนะคะซื้อจากร้านเจ้ววาวัชอปนะคะทุกคนไปดูได้ในไอจี IG นะคะนัทเป็นเจ้าของเองคะ่ะแล้วก็มีเสื้อสีฟ้าเป็นสนะายสอเนาะจะใส่ถอดหรือว่าอะไรก็ได้แล้วก็กางเงขาสั้นคือเราเป็นคนคุมโทมินนมอลคนอยู่ดิไดปะได้หรวแสงไฟตกลงมาสวยมากเลยคะ่ะโอเคเอาไหมเอาไว้เราก็ไปเอากระเป๋าไปเก็บที่โรงแรมยามาแล้วนะคะคืนนึงก็ประมาณห้าร้อยเก้าสิบบาทะคะ่ะ แล้วก็โรงแรมสวยมากค่ะต่อไปเรามาที่วัดฉลองนะคะทุกคนอยู okay. ่ที่ไหนตอนนี้อังดาวอยู่ที่วัดฉลองค่ะวัดนี้ได้ยังไงคะวัดวัดนี้เป็นเอกลักษณ์ เลยเดี๋ยวพาพี่นัทไปชมกันนะคะเอกลักษ์ยังไงคะเอก,กลักษ์ก็คือมันเป็นเหมือนกับเมืองเก,าเก่าแก่แล้วก็เป็นขึ้นชื่อกับยิปซีเป็นซีเปล่าเป็นยิปซีปซใช่ใช่แล้วก็มัมนจะมีแบบให้สักการะมาเยอะมาก<ช> <ง S 2> ต้องจังหวัดมาเยอะมากต้องมาใช่ไหมใช่ใช่แล้วก็เป็นแบบอนุสาวรีย์หลวงพ่อวัดฉลองอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนตอนนี้เราจะไปทอนดอกไม้กันคือเราอยู่ที่วัดฉลองมันขึ้นชื่อของ อีกที่หนึ่งวัดชัยยาลามเออวัดอีกที่หนึ่งวัดชัยยาลามค่ะทุกคนรู้สึกผิดมากเพราะว่าเราไม่สด้ใส่ใง,งขายยาม,มานะคะโอเคนี่ทางนี้คะ่ะโอเคเราไปถอนดอกไม้กันนะคะ okay. อตอนนี้เราไปถอนดอกไม้กันสองช่อแล้วมันไม่อะไรนะวันนี้เนื้อเเวทหอเปลไม ລາວມັນນອນอยู่เต็มเลยพี่ได้โอเคนะ Yeah, but I don't like it. Do you wanna know? Well, I think thinking about you and I think I have to say cuz the sun is up, it's a beautiful day, my beginning. As bright as a sun. Come on, you come along. And it feels so bright It's like luck is raining on me. Going far. <laughs> กินอาหารกันเพราะเราหิวมากเราดินทางมาแบบว่าเอออย่างเช้ามื้อหนึ่ใช่ไหมคะก็จะมาหาอะไรกินกันค่ะนราอยู่ที่ร้านโอบีเตียมซึ่งเราไปหามาจากในเฟซบุ๊กนะคะโอเคแล้วเมนูนที่เราอยากกินวันนี้ก็คือเส้นหมี่ฮอกเกี้ยนนั่นเองค่ะฉันนก็พร้องููว่่่่ามียใใจิ <laughs> Okay. แต่ว่าคอนเทนต์ของเราอะ่ะจริงๆแล้วของวันเนี้ยเราก็คือมาเที่ยวภูกเก็ตโด,ดยใช้งบ800บาทเพราะฉะนั้นนะคะเรามาดูว่าเราจะทําได้หรือเปล่านะคะว่าเราจะทได้เกินหรือว่าขาดมาเป็นกําลังใจให้กันแบบตอนนี้อยู่แล้วนะคะทุกคนฉันก็เพิ่งรู้ดีเจนจีโอเคพูดมาถางนี้นะคะคือเรา เธอใช่ปะแต่รักด้วยหัวใจเอ,อ๋อะไรอะสซเซ่กับพี่พีนะคะมีกาแฟกับพี่อ้อนด้วยน่าก,กินมากทุกคนอยากกินทุกอย่างทุกฝั่งหน้าเลยจีว o น w a n won't the Come come feels sun along And it as you so bad รสชาของเรามาแล้วนะคะอันนี้คือโกบีอาโกบีโกบีหรอแล้วก็อันนี้คือชาของโกบีมันก็จะแบบดูว่ารสชาติเป็นยังไงกันทุกคนมีขนมน่ารักน่ารักเลยนะนนนทำให้ขนมนมาด้วยอ่ะทุกคนเพื่อหิวมากเหมือนกันว่าเราหิวมากนีเก่เลยราคาน่ารักมากเลยจะมาชิมกันตรงอันนี้ก่อน อร่อยค่ะเข้มข้นมากเลยต่อไปอันนี้ก็รู้เหมือนเป็นกีเตอรข์ขมากกนะทุกคนเหมือนทุกอย่างมัน,เ,นเหมือนกีเตอร์เหมือนทุกคนนี่เหมือนอันนี้เป็นเหมืนอนโอเลี้ยงไม่เหมือนหรอกโอเลี้ยงแหละทุกคน คุณค่ะพกคอนมาแล้วหมี่ฮ่องเกิ๊วของเรามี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 ฮ่องเกิ๊วมีฮ่องเกิ๊วแบบผัดนะคะเราสั่งแบบผัดมาเออกินเหมือนกันทั้งสองคนเลยแล้วก็หมี่ฮ่องเกี๊วเหมือนกันนี่ก็หมี่ฮ่องเก่๊วเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันเนาะดูดิไข่น่ารักมากอะ่ะ

โอเคนะอันนี้มันมัอยู่ที่15บาทส่วนชาย็นของนั้นอาจจะอยู่ที่55บาทตามผิดเนาะส่วนส่วนหรห้องเกี่ยวอยู่ที่100บาท โกบีหมวย, <S <S มยไี่ไหนรถกูหมวยนี่ไหนรถมากเดี๋ยวเรามาดู <S <S ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านชอลี่ไอศกรีมแล้วนะคะทุกคน กำลังเลือกอยู่ว่าจะกินอะไรบรรยากาศร้านยูร่าอลังการงานสร้างตัวอกแมวผู้ดีเก่าผู้ดีเก่าทุกคนเก๋แหงออฟคนเยอะมากตอนนี้คนเยอะมากค่ะกำลังดลือกกินอะไรดีตึกไม่ได้ทีคนคิดว่ากินอะไรดีคะโกฟี่หมอยดีโก้หมอยดีโก้หมอยก็จะกินกรกปกหนึ่งนะคะ อู๋เอวกันสองค่ะมับนี้เอ่อเราเอามาชื่อมีโกหมอยมีโกหมอยอันนี้เป็นถั่วดำกับกะทิแล้วก็ไอติมอะค่ะเป็นอันชันตะเคีตะเคอันชัน มันก็คือข้านียวถั่วดเหมือนข้เหนีย่ดำแล้วเ่อร่อยทุกคนขอาวาับ้ก็อร่อยแหละทุกคนแต่นี่มีอันไอติมอันชั้นด้วยไงหนมไหม คือว่าเมื่อกี้เขามีถ่ายพิเวดดิ้งตรงนน้นด้วยอ่ะเออแล้วก็ตอนนี้เราก็คือมืดแล้วค่ะทุกค,คนไม่รู้จะไปไหนเราเรากินันจนท้องท้องป่องแล้วนะคะแม่ไปไหนคะแม่ไปไหนกััไหม่ะ จังเลยหญิงมากเลยดูดิท่านั่งแมืใบแตนคนอ